ขอความเจริญสุขมายัง ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผม พ่อยอดวอน เก้าสิบเก้า ก็จะเล่าเรื่อง นิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เป็นคติ ให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้แก่ผมผู้จัดทำ วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง ธรรมประจำตระกูล ให้ทุกคนได้ฟัง เราฟังได้เลยนะครับ สาธุสาธุ คำว่าชาดก แปลว่าผู้เกิด คือเราถึงการที่พระพุทธเจ้าทรงเวียนว่ายตายเกิด ถือเอากำเนิดในชาติต่างๆได้พบ ผจญกับ เหตุการณ์ดีบ้างชั่วบ้าง แต่ก็พยายามทำความดีติดต่อกัน มากบ้างน้อยบ้าง ตลอดมา จนเป็นพระพุทธเจ้า ในชาติสุดท้าย หรือจะกล่าวอีกในหนึ่งจะถือว่า เรื่องชาดก เป็นวิวัฒนาการ แห่งการบำเพ็ญคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ อยู่ก็ได้ นิทานชาดก นี่ โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ธรรมะในรูปแบบของนิทาน จะง่ายต่อการเข้าถึง เป็นเสมือนดวงไฟส่องนำทาง ส่องแนวทางการดำเนินชีวิต ส่องแนวทางการปฏิบัติแก่พุทธศาสนิกชน ให้ดำเนินรอยตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการใช้ชีวิตอยู่โดยการมีสติ มีสมาธิ อันก็ให้เกิดปัญญาขึ้นแก่ตนเอง ในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ต่างๆนานา ไปได้อย่างราบรื่น และเลี่ยงลอยเรื่องเล่า ผ่านพุทธประวัติ ให้ทั้งสนุกสนาน และอิ่มในรสธรรมะ และเป็นมรดกธรรม ที่เราผ่านกาลเวลา มากกว่า สองพันห้าร้อย ปี ฟังแล้วให้ข้อคิด ในการดำรงชีวิต โดยไม่ย่อท้อ ต่ออุปสรรค รู้จักอดทนอดกลั้นเสียสละ ให้อภัย มีจิตใจเอื้อเฟื้อ เมตตากรุณา และสะสมบารมี นิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติในเรื่อง ธรรมประจำตระกูล บรรพบุรุษ สร้างความดีงามมาเช่นไร ลูกหลานควรทำดำรงไว้ และสานเจตนารมณ์สืบต่อ จนชั่วลูกชั่วหลาน เหมือนดังเศรษฐีในนิทานเรื่อง ปีทะชาดก ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพมทัต ครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ เจริญไว้แล้ว ได้เล่าเรียนศิลปะทุกอย่าง ในนครตักกศิลา ในกาลต่อมา ได้บวชเป็นดาบส อยู่ในหิวันตประเทศ ชานาน ต่อมาเพื่อต้องการ บริโภครสเข้ม และรสเปรี้ยว จึงไปถึงนคร พาราณสี อยู่ในพระราชอุทยานนั่นเอง วันรุ่งขึ้น จึงเข้าไป ภิกษา ในพระนคร ในกาลนั้น พาราณสีเศรษฐี เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใส พระโพธิสัตว์ถามชาวบ้านว่า เรือนของตระกูลไหน มีศรัทธา ได้ฟังว่าเรือนของเศรษฐี ท่านจึงได้ไป ยังประตูเรือนของเศรษฐี ในขณะนั้น เศรษฐีได้ไปเฝ้าพระราชาแล้ว ฝ่ายคนทั้งหลาย ก็ไม่เห็นพระโพธิสัตว์นั้น พระโพธิสัตว์จึงได้กลับไป ในขณะที่ท่านกำลังเดินกลับไปนั้น ท่านเศรษฐีก็กำลังออกจากวัง ได้เห็นพระโพธิสัตว์นั้น จึงกราบแล้วรับเอา ภาชนะ ภิกษานำไปยังเรือน นิมนต์ให้นั่งแล้ว ให้อิ่มหนำสำราญ ด้วยการล้างเท้า การทาน้ำมัน ข้าวยาคู และของเคี้ยว เป็นต้น ในระหว่างพัด ไม่ถามอะไรอะไร พ่อพระโพธิสัตว์ กระทำ ภัตกิจแล้ว จึงไหว ไปนั่งณ ส่วนข้างหนึ่งแล้วกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ยาจกหรือสมณพราหมณ์ ผู้ประพฤติธรรม ชื่อว่ามายังประตูเรือนของข้าพเจ้าแล้ว ขึ้นชื่อว่าไม่เคยได้สักการะและสัมมานะแล้วไปเสียย่อมไม่มี แต่วันนี้ ท่านไม่ได้นั่ง ดื่มน้ำ การล้างเท้า หรือเข้ายาคู และ ภัตตาเลยไปแล้ว เพราะเด็กๆของข้าพเจ้าไม่เห็นท่าน นี่เป็นโทษของข้าพเจ้า ท่านควรลงโทษนั่นแก่ข้าพเจ้า แล้วกล่าวว่า เราทั้งหลายไม่ได้ให้ตัง น้ำดื่ม โภชนาอาหารแก่ท่าน ขอท่านเป็นผู้พรหมจารี จงอดโทษให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเห็นโทษนี้ พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวคาถาที่สองว่า อาตมาภาพ ไม่ได้เกี่ยวข้องหนึ่ง และไม่ได้นึกโกรธเคืองเลย แม้ความไม่ชอบใจอะไรอะไร ของอาตมาภาพ ก็ไม่มีเลย แท้ที่จริง อาตมา ยังมีความ วิตกอยู่ในใจว่า ธรรมของสกุลนี้ จักเป็นเช่นนี้แน่ หนึ่ง ไม่ได้ของ ใจเลย สอง คิดว่าสภาวะของสกุลนี้เป็นเช่นนี้คือ เป็นวงของทายก เศรษฐีได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวคาถาสองคาถาว่า ที่นั่ง น้ำล้างเท้าน้ำมันท่าเท้า ข้าพเจ้าให้อยู่เป็นนิจทุกอย่าง นี่เป็น ธรรมในสกุล เนื่องมาจาก ปู่ย่าตายาย ของข้าพเจ้าทุกเมื่อ ข้าพเจ้าบำรุงสมณพราหมณ์ โดยเคารพ ดุจญาติที่สูงสุดนี่ เป็นธรรมในสกุล เนื่องมาจาก ปู่ย่าตายาย ของข้าพเจ้าทุกเมื่อ วงของข้าพเจ้าเป็นวงผู้ให้สืบมาชั่วเจ็ดสกุล ข้าพเจ้าเห็นสมณะหรือพราหมณ์ ผู้ประพฤติธรรม ย่อมบำรุงด้วยความเคารพ คือให้ด้วยมือของตน เหมือนบำรุงมารดาและบิดาฉะนั้น พระโพธิสัตว์อยู่ในที่นั้นแสดงธรรมแก่ พระราณสีเศรษฐี อยู่สองสามวัน แล้วกลับไปยังหิมวันตประเทศตามเดิม ได้ทำอภิญญา และสมาบัติ ให้บังเกิดขึ้นแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ลูกหลานควรสืบทอดคุณงามความดี ของบรรพบุรุษ ให้คงอยู่สืบไป บัดนี้ก็จะขอยุติในการเล่าเรื่องนิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติ ไปแต่เพียงเท่านี้ และหวังว่าคงจะเป็นคติเป็นประโยชน์ ให้แก่ท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากภยันอันตราย โรคภัยไข้โควิดทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับ สาธุ สาธุ